สวัสดีครับ วันนี้กุ๊กพาเที่ยวเราจะไปเที่ยวที่ไหนหมวย
สวนรถไฟ
สวนรถไฟเรามาทำอะไร
เรามาปั่นจักรยาน
ปั่นจักรยานออกกำลังกายนะครับสวนรถไฟที่จตุจักรนะครับ พร้อมหรือยัง
ไปหาอะไรกินก่อน
เฮ้ย จริงเหรอ ก่อนออกกำลังกายเราต้องทำไงนุก
กินก่อน
กินก่อนนะ
กินหมูปิ้ง
น่ากินไหม
น่ากินมีข้าวเหนียวดำด้วย ข้าวเหนียวดำหนึ่ง
หิวยังลูก หิวยัง เดี๋ยวเราจะไปเอาจักรยานไปเช่าจักรยานมาปั่นใช่ไหม แล้วแล้วเราได้จักรยานยังนุก
ได้แล้ว ไป
เท่าไหร่เช่าเท่าไหร่
ร้อยร้อยหกสิบบาท อันนี้คันละห้าสิบ
ไม่คันละห้าสิบ
อันนู้น
ไหนไหน
คันคนถ่ายหกสิบ
อันนี้คันละห้าสิบบาทนะครับ
แต่ไม่มีตะกร้า
แต่คันนี้หกสิบบาทนะครับ เอาแบบมีเกียร์มา ถ้ามีเกียร์หกสิบนะครับ มีห้าสิบหกสิบร้อยแล้วก็มีจักรยานเด็กๆนะครับ จักรยานเด็กๆกี่บาทวะ
สามสิบมั้งถ้าเด็กอะ
จักรยานสามสิบใช่ไหม ถ้าเด็กๆสามสิบใช่ไหมนุก
ได้
คันเล็กๆสามสิบบาทนะครับ โอเค
ไป
ไปทางไหน
ไปลุย
ให้พ่อนำเลย
ไปทางถนนเนี่ย
แม่ก็ถนน
อ่ะพาไปดิ
ทางนี้เหรอ
เออ นี่ครับผมไปแล้ว
ขี่จักรยานไม่เป็น
อ่ะ อันนี้เรามาออกกำลังกายนะครับ นี่ไปแล้วครับ ไปเรื่อยๆครับ สวนรถไฟนะครับจตุจักร ซิ่งมากเลย โอ้เบรกเขาแน่นมากครับ จึกเดียวหัวทิ่มเลยเบรกจึกเดียวหัวทิ่มเลยลูก
เออ
<laughs>
แรงมาก
โอเคครับไปต่อ
พ่อเบรกไม่จอดธรรมดานะ เบรกอยู่หน้าแหกเลยอะ
ใช่ นี่ครับ บางคนก็มีเสื่อเขาก็มีเสื่อมีอะไรมาเช่านั่งนะ ข้างในเป็นสวนสาธารณะนะครับ คนเยอะหน่อยนะครับเนี่ยมีร้านให้เช่าเสื่อด้วยนะ เอาไปไปนุก
รอไง
รอเหรอ นี่ครับ เข้ามาแล้วนะครับ นี่ครับสวนรถไฟครับผม เดี๋ยวเราจูงรถไปก่อนนะครับ
ผลโกโก้สดสามารถ
หาอะไรกินก่อนดีกว่า
ที่หั่นครึ่งปุ๊บนะคะ
ตอนนี้เราจะออกกำลังกายต้องทำไงนุก
เติมพลังก่อน
เติมพลังนะครับกองทัพต้องเดินด้วยท้อง หวยเร็ว เอาเสบียงออกมา นี่หมูปิ้งข้าวเหนียวครับกองทัพต้องเดินด้วยท้อง <laughs> เราจะผอม อย่างยั่งยืน ใช่ไหมนุก
ใช่
เราต้องกินก่อน นี่ครับสวนสาธารณะบรรยากาศนะครับ นี่ให้ดูให้ดู นี่นี่ครับ คนก็จะนั่งพักผ่อนกันนะครับ อันนี้เรานั่ง กินก่อน เราต้องกินหาที่เหมาะๆแล้วก็นั่งลงแล้วก็กินนะครับ อร่อยไหมหมูปิ้ง
อืม
แซ่บไหม
ครับเดี๋ยวเสร็จแล้วกลับบ้าน
เราจะได้ เราจะออกกำลังกายไหม
กลับบ้านเนาะ
ไม่ได้วันนี้เรามาออกกำลังกาย ลูก ลูกสาวแซ่บไหม หืม
อร่อย
อร่อยเหรอ
แล้วมีสลัดกุ้งทอดแหนมเนือง
อืม
อืมนี่ครับ
เนี่ยแล้วก็
<laughs> ไม่ใช่แล้วเรามาออกกำลังกาย
ตอนเราจะมี
อืมข้างหน้าสวนรถไฟเขามีร้านสเต็กร้านสลัดนะครับ
มีเมซอนด้วย
มีเมซอนด้วยเนี่ย
อืมเมซอนใหม่เพิ่งเห็นอ่ะ
นั่น
หรือเราไม่ได้มานาน
บ้านมีตั้งนานแล้วนะ
เขาเพิ่งสร้าง นะครับก็บรรยากาศดีนะ ถ้าไม่ใครวันเสาร์อาทิตย์ใครอยู่กรุงเทพไม่รู้จะไปพักผ่อนที่ไหนก็ นี่ครับมาพักผ่อนที่สวนรถไฟแบบชิลๆนะนุ้งนะ
ใช่
นะครับเพื่อนๆก็ลองมากันดู แต่ตอนนี้เรากินหมูปิ้งเสร็จแล้ว เมื่อกี้เราดูข้อมูลแล้วเขาบอกว่าอะไรนะให้กินอะไรนะ
ให้กิน อเมริกาโน่
อเมริกาโน่ร้อน
มันจะช่วยเผาผลาญ
อืมนั้นเราก็ต้องไปโดนกาแฟแก้ว <laughs> สรุปวันนี้เราไม่ต้องไปไปไหนละ นอนกลับบ้าน เดี๋ยวดูกันต่อนะครับ ว่าเป็นยังไง ได้กาแฟมาแล้วเหรอ โอ้เข้าสูตรเป๊ะเลยเหรอ นี่ครับได้กาแฟมาแล้วเข้าตำราว่าทำไมนะนุก
กิน อเมริกาโน่แล้วจะเผาผลาญไขมันก่อนออกกำลังกาย
จริงเหรอแล้วเราจะผอมกันไหมเนี่ย
พร้อม
แต่เราโดนหมูปิ้งโดนข้าวเหนียวเรียบร้อย <laughs> จะผอมไหมลูก ฮะ
พอ
โอ้โหผอมนี่เราจะรีดรีดไขมันกันอย่างจริงจังเลยเนี่ย <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเรานั่งกินกาแฟสักแป๊บนึงเดี๋ยวเราจะปั่นจักรยานให้เพื่อนๆดูนะว่า
หมวยรีบเปล่า
เนี่ยเห็นไหมครับเห็นเขาให้เขาปั่น
ไปปั่นก่อนหนึ่งรอบไป
เอาไปปั่นก่อนไหมลูก พ่อรอหนึ่งรอบพ่อกินกาแฟกับแม่ก่อน นะครับ ผอมเปล่า นี่ครับลูกสาวไปละลูกสาว
มันจะไปก่อนเหรอ อย่าออกนอกเส้นทางนะลูก อย่าตามผู้ชายไปนะ
ไงบ้างไปซิ่งมาก่อนล่วงหน้าหนึ่งรอบ
เมื่อยตูด
เหนื่อยไหม
เหนื่อย
น้ำหนักลงไปกี่ขีด
ร้อยโลเลย
โอ้โหไปเปิดประเดิมคนแรกเลย ระหว่างที่พ่อกับแม่นั่งกินกาแฟกันอยู่ พร้อมยังนก ฮะ
พร้อม
พร้อมยังลูก พร้อมโอเคครับผมนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าทางเป็นยังไงที่เขาไปปั่นกัน ส่วนรถไฟนะครับเพื่อเป็นไกด์ไลน์ ของเพื่อนๆนะครับจะได้มาปั่นจะได้ดูทางกันว่ายังไง เราลืมบอกไปรถรถรถตัวเองก็เอามาได้เนาะ
ใช่
ถ้าเรามีรถเราไม่ต้องเป็นต้องมาเช่านะครับเราเอาขึ้นรถ
เอาขึ้นท้ายกระบะมาก็ได้
ขึ้นท้ายกระบะมาได้เลยแต่ถ้าใครไม่มีรถที่นี่มีให้เช่านะครับผม ครับผม
ให้หรือจะไว้นี่
พี่กาบินตัดหน้ารถอยู่
อ้าว
พร้อมไหม
พร้อมไปจะมืดแล้ว
เราพร้อมจะไปลุยมาละ
จะมืดแล้วยังไม่ได้ไป
<laughs> มัวแต่กินกันอยู่ใช่ไหม
ใช่
โอเคครับ พร้อมแล้วนะครับ นี่เราเดินไปเลย
ไป
คนละคัน คนละคันนะครับ นี่ของผมคันนี้ครับผม หกสิบบาทนะที่เช่ามา
กลุ่มเยาวชนเกษตรกรนะคะสุพรรณบุรีนะคะ
นี่ครับ เราก็ปั่นไปเรื่อยๆนะครับ ตามทางไปเรื่อยๆเลย ก็จะมี คนปั่น คนออกกำลังกายกันเยอะนะครับ นี่ครับ บางคนก็เดินออกกำลังกายกัน
อ่ะไปเตะบอลเนี่ยป่ะ
มีน้องหมานะครับ ข้างๆซ้ายนี่เป็น ลานน้องหมานะครับ ลานน้องหมา
ได้เอา รู้ไปเลยตรงไปเลย โอเคโอเคโอเคตรงป้ายนะ
เอาเร็วลุย
จักรยานสักคันที่บ้านก่อน อยากได้ ไม่ได้ปั่นเลย อะไรนะ ไม่ได้ปั่นนะพี่ได้ปั่นพี่ชอบไปซื้ออะไรของกินปากซอยใช่ปะเออพี่ได้ปั่น
เป็นไงบ้างลูก แซงเลย แซงเลย ซิ่งจริงๆเลยนะ ใส่อะไรไว้ในหูด้วยเนี่ย พ่อเห็นนะ ที่นี่มีมุมสวยๆให้ถ่ายรูปเยอะนะครับ ใครที่ชอบถ่ายรูปก็มาถ่ายได้นะ
เดี๋ยวนี้เขาทำดีเนาะมีที่ให้หมาพาหมาไป เล่น ฝึกได้ด้วยเนาะ
อืม มีที่หมาฝึกด้วยนะครับ เขาทำดีขึ้นนะ ที่เมื่อกี้ คุณนุกเขาบอกนะครับ พอดีอยู่ไกลๆบางทีอาจจะไม่ได้ยินเสียงผมเลย พูดให้เพื่อนๆได้ยินเสียงทีหนึ่ง เนี่ย ข้างหน้าเป็นลานอาราบิกนะครับ อืม ข้างหน้าเป็นร้านอาราบิกนะครับ คนล้นออกมาเลยนะ ที่นี่เขาออกกำลังกายกันแบบจริงจังนะครับสวนรถไฟเนี่ย
ก็ร้องอยู่แล้วอ่ะ
คือที่นี่ปั่นแบบชิลๆนะครับ ไม่ได้ปั่นแบบว่า เร็วๆมากนะ เพราะว่ามันเป็นทางเล็กๆอะครับ ให้ออกกำลังกายแบบ ชิลๆแบบความเร็วก็ปานกลางอะไรพวกเนี้ย นี่ครับ อุทยานผีเสื้อและแมลงนะครับผมตรงเนี้ย อันนี้ก็ครบหนึ่งรอบพอดีแล้วนะครับผม อันนี้ถ่ายเพื่อนๆดูนะครับว่าได้ครบหนึ่งรอบแล้วมีอะไรบ้างอะไรพวกเนี้ย
อันนี้เป็นหอมใหญ่มาจากเชียงใหม่ค่ะเป็นหอมไร้สารพิษค่ะคุณพี่
เดี๋ยวไปดูกันนะครับ เดี๋ยวไปดูอย่างอื่นบ้าง
แปดสิบบาทค่ะเป็นแตงโมไร้สารพิษค่ะ
อันนี้เราถ่ายให้เพื่อนๆเห็นแล้วนะว่า เราได้ปั่นครบหนึ่งรอบแล้วที่สวนรถไฟนะครับ ระยะทางก็พอสมควรนะครับ
แล้วก็มีน้ำตาลดอกมะพร้าวนะจ๊ะหอมหวานชื่นใจนะคะค่ะเป็น
ตอนนี้เราปั่นมาห้ารอบแล้วเป็นไงบ้าง
ใช่ยี่สิบห้านาทีแล้ว
ไหวไหม รอบหนึ่งใช้เวลาประมาณ
นี่นะยี่สิบห้านาทีแล้ว
รอบหนึ่งใช้เวลาเกือบสิบนาที สิบ
ใช่
ยี่สิบนาทีได้ปะ
ใช่
ประมาณสามโล
ประมาณสามโลนะครับ
ใช่ไหม
รอบหนึ่งสามโล นี่เราปั่นกี่รอบแล้ว
สามรอบ
สามรอบนะครับ
แสดงว่าหนูก็สี่แล้วสิ
ไม่หมวยอะสามแม่สอง
สี่รอบ
อ้าวเหรออ๋อก็รวมกันเลยเป็นห้า
รอบหนึ่งก็ประมาณยี่สิบถึงสิบห้านาทีนะ แล้วแต่ความเร็วนะ
ใช่
ถ้าปั่นเร็วก็
แต่ว่าคนค่อนข้างเยอะ
คนเยอะหน่อยนะครับ นี่ครับบรรยากาศให้ดูให้ดู
จักรยานปั่น
เนี่ยฝั่งฝั่ง
ยุ้งยัง
ฝั่งนู้นก็จะเป็นคนวิ่งกันนะครับ ข้างในจะเป็น ล็อกแบบเขาให้ปั่นรอบนอกนะ เพราะข้างในเขาจะวิ่งออกกำลังกายกัน เป็นวิ่งเป็นเดินออกกำลังกายแล้วมั้งครับ เดี๋ยวผมเดินเดินถ่ายเพื่อนๆดูหน่อย เห็นไหมครับ ใคร ใครไม่อยากปั่นจักรยานก็มาวิ่งครับ มาเดินมาวิ่ง มีลานแอโรบิกนะครับ ลานกีฬาอะไรพวกนี้ นี่ครับ ก็ไป ประมาณนี้ครับผม
เหนื่อยมากปวดขา
ทำไมปวดขา
เพราะว่าปั่นเร็ว
อ้วน
อ้วนเหรอ
ไม่ใช่
อ้วนใช่ไหมเลยปวดขา
ไม่จริงคัดค้าน
ขัดขาน เดี๋ยวเรานั่งพักกันสักแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวเราก็ปั่นกันต่อ รถแรงจริงเลย นี่ครับผม นี่เป็นอีกหนึ่งลานของน้องหมานะครับ นี่ครับ ตรงนี้เป็นลานให้หมาออกกำลังกายกันนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ถ้าใคร มีน้องหมาก็พามาเที่ยวได้นะครับ นี่ครับลานน้องหมานะครับ ให้หมาออกกำลังกายกันนะ โอ้ น่ารักครับตัวนี้ ตัวใหญ่ <laughs> ฟูมากเลย นี่ครับ นี่ครับผม สวนรถไฟนะครับ นี่ครับผม อันนี้เป็นลานน้องหมานะครับ นี่ น้องหมาน่ารักนี่ให้ดู นี่ครับรายละเอียด
กิ๊บมึงมาช่วยมัน มันไม่เอาสังคมเลยอ่ะบิ้วหน่อยแล้ว
นะครับผม
ตัวเล็กๆยังไป
ก็เดี๋ยวเราปั่นจักรยานต่อนะครับ อันนี้เราแวะมาเจอ ลานน้องหมานะครับ เราก็เลย เราก็เลยให้ เพื่อนๆดูหน่อยว่าที่นี่มีร้านน้องหมาเผื่อบางทีเพื่อนๆเลี้ยงหมาอะไรพวกนี้ครับ ได้พาน้องหมามาออกกำลังกายได้ นี่ครับเขามีลานของเขาเลยนะครับ นี่ครับ ผมให้ดูนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผม ลานน้องหมาครับ วันนี้ได้กี่รอบ ห้ารอบอ่ะ
ห้ารอบ
ห้ารอบก็เหนื่อยแล้วนะ เดี๋ยวเอารถไปคืน มาเดินอีกไหม
ยุงกัดหัว
เหรอ ไปเอารถไปคืนก่อนดีกว่า ค่อยว่ากันว่าจะเดินต่อหรือว่าจะกลับ
ไป
ปั่นจักรยานวันนี้เป็นไงบ้าง
ก็สนุกดีได้สูบฉีดเลือดสูบฉีดหัวใจ
ก่อนจบบอกอะไรเพื่อนๆหน่อยสิ
ก็ ใครอยู่กรุงเทพก็อยากมาออกกำลังกายก็มาที่นี่ได้นะคะ สวนรถไฟจตุจักร
ใช่ไหมมาเดินมาวิ่งมาปั่นจักรยาน
ใช่ มาเดินมาวิ่งใช่
มีอะไรพูดไหมลูกอะ ไม่มีเลยเหรอ
ยิ้มอย่างเดียว ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
ครับผมก็จบคลิปแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ พวกเราด้วยนะครับ เดี๋ยวรอดูนะครับว่ากุ๊กพาเที่ยวจะพาไปเที่ยวที่ไหนอีก วันนี้พามาออกกำลังกายเฉยๆนะครับ สวัสดีครับ